สวัสดีครับ ผมโกโก้ Chainatsound ไทยแลนด์ วันนี้เชิญมาสัมผัส ลำโพงระดับท็อป จากอิตาลี STEG Master Stroke รุ่น SS 631 เป็นลำโพงที่ ใช้ ในการแข่งขันเป็นหลัก เพราะเป็นลำโพงตัวท็อป เสียงดี ราคาต่อชุดนะครับ ต่อชุด มีวูฟเฟอร์ มีเสียงกลางและมีเสียงแหลม 180,000 บาท ทั้งสองชุดนี้นะครับ มีเจ้าของแล้ว เป็นนักแข่งทีม Chainatsound Thailand ชุดที่ 1 เป็นของกำนันต้น จากนครสวรรค์ ชุดที่ 2 เป็นของคุณไบร์ท จากกรุงเทพมหานคร ทั้งสองท่าน เป็นนักแข่งเครื่องเสียง SQ Sound Quality ดูหน้าตา ดูวัสดุ ดูสเปค โอ้เป็นลำโพง เกรดสูง ที่โด่งดังมาก ในยุโรปนะครับ ไปยุโรป ไปสนามแข่งเอมม่า ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ไปได้เจอไปได้ฟัง STEG ไปงานแข่งเอมม่าเวียดนาม ก็ไปเจอ STEG ไปงานแข่งมาเลเซีย STEG ก็เป็นทีมใหญ่ที่คว้าแชมป์ นะครับ ก็คือเริ่มโด่งดังมาจากยุโรป แล้วเข้ามาที่ เอเชีย แล้วก็โด่งดังในประเทศไทยอย่างมาก เป็นลำโพงระดับ super high-end นะครับ เป็นลำโพงระดับ super high-end เพราะฉะนั้น ต้องเป็นคนที่รัก และคลั่งไคล้ ในเครื่องเสียงรถยนต์ ที่เน้นคุณภาพกันจริงๆ เน้น Sound Quality เน้น Tonal Accuracy เน้น Spectral Balance เน้นความเป็นธรรมชาติ ของดนตรี สมจริงเสมือนจริง ไม่ว่าเป็นเสียงร้อง เสียงดนตรี เสียงกีตาร์เบส เสียงสายเบส เสียงกลองชุด กลอง tom floor tom snare เสียงเครื่องโลหะ hi-hat แฉ ride ทุกอย่างเป็นธรรมชาติ จากลำโพง STEG Master Stroke จากอิตาลี นักเล่นเครื่องเสียงนะครับ อยากสุด ต้อง STEG Master Stroke รุ่น SS 631 ฟังเสียงได้จาก รถแข่ง รถแชมป์ และที่ชัยนาทซาวด์จังหวัดชัยนาทสวัสดีครับ